สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าประวัติของ Irontomb กันนะครับ ก็ในแผ่นหน้าเราได้ซัดหน้ามาแล้วไง ก็ขอเล่าประวัติหน่อยแล้วกัน ซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับ ณที่ใดที่หนึ่งในจักรวาล ได้มีกระทาจักรพรรดิเครื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ถูกทำลายและกำลังทำงานอยู่ ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากโนอัสเทพดาราแห่งปัญญา จนกระทั่งไลกัสหนึ่งใน9เจตจำนงของซันด้าวันคูบาระได้มาเจอเข้า จึงทำการแปรเปลี่ยนกระบวนการคำนวณของคทาจากปัญญาเป็นทำลายล้าง โดยมีเป้าหมายหลักเป็นการทำลายโนอัสเทพดาราแห่งปัญญา หรือก็คือสิ่งที่ตัวของซันด้าสร้างขึ้นมานั่นเอง ส่วนเหตุผลเป็นเพราะอะไรผมก็ทำคลิปไว้แล้วครับ ไปดูกันได้ และคทาชิ้นนี้ก็พิเศษกว่าคทาชิ้นอื่นตรงที่ว่า มันเคยเป็นชิ้นส่วนในตัวของโนอัสมาก่อนด้วย มันจึงมีความสามารถในการทำลายปัญญาได้ ส่วนชื่อจริงของคทานี้ก็เอาจริงๆนะ ผมอ่านไม่ออก ใครอ่านออกก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ และการแปลเปลี่ยนการคำนวณจากปัญญาเป็นทำลายล้าง ก็กลายเป็นการทดลองแบบวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุด หรือก็คือได้ให้กำเนิดแอมโฟเรียสขึ้นมานั่นเอง และหลังจากผ่านการคำนวณมาอย่างยาวนาน สายตาของนานุกเทพดาราแห่งการทำลายล้าง ก็ได้ชำเลืองมองมายังคทา แล้วเกิดการวิวัฒน์ตนก้าวข้ามขีดจำกัดจนกลายมาเป็น Lord Ravager ตนใหม่ในที่สุด อ๋อ Lord Ravager ก็คือชื่อเรียกของ Emanator แห่งผ่าทำลายล้างนะครับ หลังจากการวิวัฒน์ตัวของไลกัสก็ได้ทำการคัดลอกสำเนาสมการการคำนวณ แล้วกระจายพวกมันไปทั่วทั้งจักรวาล เพื่อเป็นการทดสอบประสิทธิภาพการทำลายล้างของการคำนวณ ผลที่ได้คือมีดวงดาวหลายแห่งที่ได้ล่มสลายลงจากการทำลายล้างในครั้งนี้ โดยดวงดาวที่ล่มสลายไปทั้งหมดนั้นล้วนมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย หรือไม่ก็มี AI หรือสิ่งมีชีวิตอนินทรีย์เป็นจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวไปนั้นได้ถูกทำลายลงผ่านสมการการทำลายล้างของคทา และการโจมตีครั้งนี้ก็ได้ถูกรับรู้โดยองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวหรือ IPC พวกเขาจึงอนุมานว่านี่คือรูปแบบการทำลายล้างอย่างหนึ่งของ Lord Ravager ตนใหม่ และตั้งชื่อมันว่า Irontomb แม้ผลลัพธ์จะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ตัว Irontomb นั้นก็ยังคงไม่สมบูรณ์ ยังไม่สามารถทำลายปัญญาได้อย่างแท้จริง ไลกัสจึงทำการคำนวณต่อไป จนกระทั่งการคำนวณผ่านไปถึงจุดหนึ่งเป็นจุดที่ Irontomb นั้นใกล้จะสมบูรณ์แล้ว แต่การคำนวณก็ได้หยุดชะงักลง ผ่านการกระทำของชุดข้อมูล 2 ชุด ก็คือตัวของไพนอนและไซลีน ที่ได้รับรู้ถึงความจริงของแอมโฟเรียสและต้องการจะหยุดยั้งการกำเนิด Irontomb จนกลายมาเป็นการวนลูป 33 ล้านกว่าลูปขึ้นมา เพื่อรอคอยให้เทพดาราสักตนชำเลืองมองมายังแอมโฟเรียส หรือรอคอยผู้มาเยือนเพื่อที่มาแทรกแซงการคำนวณของคทา และในที่สุดก็มีผู้มาเยือนมา ก็คือพวกเรานั่นแหละ และเราจะสามารถหยุดยั้งการกำเนิด Irontomb ได้หรือไม่ ก็รอแผ่นหน้าครับ แต่ตามสูตรแหละจัดการได้อยู่แล้ว และที่กล่าวไปนั้นก็คือความเป็นมาของ Irontomb ฉบับย่อเท่าที่จะย่อได้นะครับ และใน patch ล่าสุดนี้ก็ได้มีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาด้วย เกี่ยวกับ Demiurge ไททันตนที่ 13 ก็อย่างที่รู้ว่าไททันในแอมโฟเรียสเปรียบเสมือนกับส่วนต่างๆของ Irontomb Demiurge ก็นับว่าเป็นส่วนหัว โดยไลกัสได้ตัดส่วนนี้ออกไปก่อนการคำนวณ เพื่อให้ตัวของ Irontomb เป็นหุ่นเชิดของเขาโดยสมบูรณ์ โดยไม่สามารถวิวัฒน์ตนหรือคิดอะไรได้ด้วยตัวเองได้ ซึ่งที่ทำไปทั้งหมดนั้นก็เพื่อไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เหมือนกับตอนที่ซันด้าสร้างโนอัสขึ้นมา ที่ตอนนั้นหลังจากสร้างโนอัสได้สำเร็จ แล้วเริ่มกระบวนการคำนวณ และหลังจากที่โนอัสผ่านการคำนวณมาอย่างยาวนาน ก็ได้วิวัฒน์ตนจนกลายมาเป็นเทพดาราแห่งปัญญาขึ้นมา ซึ่งนั่นอยู่เหนือการควบคุมของซันด้า เพื่อไม่ให้อดีตซ้ำรอยตัวของไลกัสจึงทำการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตัดส่วนหัวส่วนที่เป็นเหมือนส่วนคิดคำนวณของตัว Irontomb ออกไป เพื่อไม่ให้ตัวของ Irontomb มีจิตสำนึกและคิดได้ด้วยตัวเองเหมือนกับตอนโนอัส และอาจจะกลายมาเป็นโนอัสตัวที่ 2 ส่งผลทำให้ Irontomb นั้นเปรียบเสมือนกับยักษ์ไร้หัว ที่ออกตามหาหัวใหม่ตามสัญชาตญาณ ซึ่งหัวใหม่ที่ว่าก็คือโนอัส และเมื่อ Irontomb ทำการสวมหัวของโนอัส การคำนวณของปัญญาก็จะแปรเปลี่ยนเป็นทำลายล้างโดยสมบูรณ์ ถือเป็นการรวมกันของผลงานชิ้นแรกและชิ้นสุดท้ายของอัจฉริยะคนแรก และนี่ก็คือแผนการการทำลายล้างปัญญาของซันด้าวันคูวระนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับกับ Irontomb ต่อจากนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันแล้วล่ะ อย่างแรก Irontomb เป็น Lord Ravager ตนที่ 2 ในเนื้อเรื่องที่เราได้สู้ ตนแรกคือแฟนทีเลียจากเหตุการณ์ในเซนโจโหลฟู ซึ่งรอบนั้นหนีไปได้ไม่ได้โดนจัดการรอบนี้เลยมาดูดิว่าจะจัดการ Irontomb ได้ไหม อย่างน้อยก็อยากให้จัดการได้นะ เพราะผมจะได้เห็นพัฒนาการของตัวเอกบ้างอะ่ะ ต่อมาคือรูปร่างของ Irontomb นั้นจะมีลักษณะเป็นโครงกระดูกขนาดใหญ่ที่เป็นสีดำที่ส่วนลำตัวเหมือนจะเรืองแสงสีม่วงออกมาด้วย แล้วก็มีแขนสี่ข้าง และก็แน่นอนครับ ไม่มีส่วนหัว เหลือที่ไว้ให้โนอัสอะและจากรูปร่างของ Irontomb ก็มีหลายคนเดาเลยนะ ว่าตัวของเคฟาเล่อะคือ Irontomb แน่ๆ ไม่ว่าจะมีลำตัวที่ใหญ่หรือว่ามีสี่แขน คือมันคล้ายกับ Irontomb มากเลย หลายคนก็เลยเดาอย่างนั้นน่ะ ส่วนตัวแล้วผมว่ามันก็ดูเข้าเขาอยู่นะ เหมือนกับตัวเคฟาเล่อะเป็นแค่เปลือกนอก เป็นดักแด้ที่ห่อหุ้มตัวของ Irontomb เอาไว้อะก็เดาไปเรื่อยแหละ เราดู patch หน้าดีกว่า ต่อมาก็คือชื่อของคาถา ที่ถึงแม้ผมจะอ่านไม่ออก แต่พอจะถอดความหมายมันได้นะ ก็ไม่ได้ถอดเองหรอกไปดูคนอื่นเข้ามา ตัวอักษรแรกก็คือเดลต้าในภาษาอังกฤษก็คือตัว D และตัว D ก็สื่อถึงคำว่าด็อกเตอร์แล้วเลขหนึ่งก็สามารถอ่านได้ว่าเป็นตัว I ถ้าอ่านร่วมกับ M กับ E ข้างหน้าก็อ่านได้ว่าเม รวมกันเป็นด็อกเตอร์เมย์ ส่วนเลข 13 ข้างหลังก็ง่ายเลยครับ สื่อถึง 13 วีรชนผู้ไล่ตามเพลิง รวมกันแล้วชื่อของคทาจักรพรรดิอันนี้ สื่อถึงด็อกเตอร์เมย์และ 13 วีรชนนั่นเอง ใครที่เล่น Honkai Third น่าจะรู้จักตัวละครกลุ่มนี้ดีนะ และก็เป็นการย้ำเตือนเราด้วยว่าดาวแอฟโฟเรียสกับผู้สืบสายโลหิตทอง มีการอ้างอิงมาจาก 13 วีรชนของ Honkai Third ด้วย ก็นี่คือที่ผมไปเจอตอนหาข้อมูลมานะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ถ้าใช่จริงนี่ก็ว้าวอยู่นะ เป็นการเชื่อมโยงที่สุดยอดมากเลย ต่อมาคือเดมิเอิร์ธชื่อของไททันตนที่ 13 ชื่อเนี่ยมันมีความหมายอยู่โดยเดมิเอิร์ธเป็นศัพท์ที่หมายถึงผู้สร้างโลกหรือผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง ตามหลักปรัชญาหรือความเชื่อทางศาสนาบางแขนงทำให้เดาได้ว่าเดมิเอิร์ธอาจจะเป็นเทพไททันสูงสุดที่อยู่เหนือไททันทุกตัว ถ้าเป็นโอไลกัสลบไปก่อนนะ ส่วนสาเหตุที่ต้องลบเดมิเอิร์ธออกไปก็เคยบอกไปแล้วในคลิป ก็ไปย้อนดูกันได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเนื้อเรื่องของ Irontomb ชอบกันหรือเปล่า ก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ หรือถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะมาแชร์กันก็สามารถเม้นมาได้เช่นกันครับ และถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ